สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็จะนำดอกที่ได้นะคะ ดอกหกเหลี่ยมที่ได้เนี่ยมาต่อเป็นชิ้นงานอีกหนึ่งชิ้นงาน ชิ้นงานนั้นก็คือครูจะต่อเป็นเสื้อนะคะ ลักษณะของการต่อจะแตกต่างจากที่สอนคราวที่แล้ว คราวที่แล้วเป็นการสอนต่อ1กลีบดอกนะคะ เพื่อที่จะทำชิ้นงานอื่นๆทำเป็นผ้าปูโต๊ะผ้าคลุมเตียงผ้าคลุมไหล่เนาะแต่ถ้าสมมติว่าใครจะต่อเป็นเสื้อนะคะ เราจะต่อโดยวิธีนี้นะ เราจะต่อโดย2กลีบดอก นะคะ อันนี้กลีบดอกที่1กลีบดอกที่2เราจะต่อ2กลีบดอกไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้ความกว้างของรอบอกของเราเป็นที่ต้องการ เมื่อได้ความกว้างของรอบอกเป็นที่ต้องการแล้ว เราก็ทำให้มันเป็นวงกลม นะคะ อันนี้คือขั้นตอนแรกของการถักเสื้อของการทำเป็นตัวเสื้อนะคะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการต่อทำเป็นแขนเสื้อขึ้นมานะคะ เป็นรอบวงแขน นะคะ เราก็จะต่อตัวนี้นะคะ โดยดอกแรกที่ต่อเนี่ย เราจะต่อตรงที่1กลีบดอกครึ่งนะคะ มันจะอยู่ที่ อันนี้มันจะต่อที่1กลีบดอกตรงๆเลย ก็คือว่าจะมี 1.2 จุดนะคะ พอกลีบดอกที่2เราจะต่อแค่1จุด พอดอกต่อมาเราก็จะต่อปกติก็คือว่าต่อ2กลีบดอกนะคะ เราก็จะต่อให้ได้ความยาวของรอบวงแขนเป็นที่ต้องการ เมื่อเราได้ความยาวของรอบวงแขนเป็นที่ต้องการแล้ว เราก็ทำการเชื่อม นะคะ เชื่อมให้มาเป็นเนื้อเดียวกัน นะคะ อันนี้เราเชื่อม ด้านหน้า เนาะ ด้านหน้าด้านหลังจะเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็จะเชื่อมอยู่ที่ 1 2 3.1 กลีบดอกครึ่ง พอด้านหลังมาเราก็เชื่อม1กลีบดอกครึ่งเหมือนกัน นะคะ ให้เห็นชัดๆแบบนี้ เราก็จะได้รอบวงแขนละ นะคะ อันนี้รอบวงแขนใครรอบวงแขนมันนะ ดอกที่ต่อนี่ก็คือตามความ ยาวของรอบวงแขน ของเรานะคะ ถ้าเราถักใส่เองเนาะ ฉะนั้นว่าจำนวนดอกเนี่ยก็แล้วแต่ รอบวงแขนใครรอบวงแขนมัน เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้าน ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะต่อแถวเราก็จะต่อดอกขึ้นมาอีก1แถวดอกนะคะถ้าใครเห็นว่า1แถวดอกที่ต่อมาเนี่ยความลึกของคอเป็นที่พอใจแล้วก็ให้หยุดอยู่ที่1แถวดอกก็ได้นะคะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องมา มีวิธีเก็บคออีกทีนึงเนาะแต่ถ้าสมมติว่าใครคิดว่า1แถวดอกเนี่ยมันลึกเกินไปนะคะก็สามารถที่จะต่อขึ้นมาอีกได้นะคะเราทำแบบนี้ทั้ง2ด้านเลยนะด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะคะ สำหรับเสื้อต้นแบบนี้นะคะครูได้ต่อขึ้นมา2แถวดอก นะคะหลังจากที่ครูต่อขึ้นมาได้2แถวดอกแล้ว ครูก็จะมาเก็บคอนะคะ เก็บคอให้มันแคบเข้า อันนี้คือตัวเสื้อนะสีอ่อนนี้คือตัวเสื้อนะคะแล้วก็สีนี้ก็คือ ครูได้เก็บคอครูเก็บคอโดยวิธีง่ายๆนะคะโดยการถักโซ่ อันนี้นะคะครูได้ใช้โซ่5แถวแรกนะคะ อันนี้ครูถักโซ่ไป2แถว หลังจากที่ถักโซ่ไป2แถวแล้วครูก็ถักพอ1คอ นะคะช่องละ2ครั้ง นะคะช่องละ2ขามองเห็นไหมมันมองไม่เห็นเนาะเพราะว่าสีมันทึบ พอดูออกนะคะ เห็นไหมว่าอันนี้ครั้งแรกครูได้ถักโซ่ไป นะคะ2แถว ต่อมานะคะครูก็ได้ถักพอ1คอช่องละ2ครั้งหรือช่องละ2ขา ก็ถักมานะคะให้ได้ ความตื้น นะคะหรือ ถักขึ้นมาให้ได้จำนวนของแถวเป็นที่พอใจของเราอันนี้เราวัดของเราเป็นหลักนะ ลองทำดูนะคะมันไม่ยากเกินไปเนาะ หลังจากที่เราได้คอแล้วถักคอแล้วนะคะเราก็จะมาทำแขน นะคะแขนนี้เป็นแขนเดิมๆอันนี้แขนเดิมๆ นะคะตัวนี้เป็นแขนเดิมๆเนาะ ครูก็จะมาถัก แขนเพิ่ม โดยการถักโซ่เหมือนกัน เห็นไหม นะคะ อันนี้ครูก็ถักโซ่ขึ้นมา อันนี้สำหรับแขนนี้ครูใช้โซ่7นะคะ ใครจะใช้โซ่เท่าไหร่ก็ได้อันนี้ตามชอบจะใช้โซ่5โซ่7โซ่10ก็ได้นะคะ เราก็ถักแขนให้ได้ความยาวเป็นที่ต้องการหลังจากที่ได้ความยาวเป็นที่ต้องการแล้วเราก็จะมาทำลายพัดเล็กปิด นะคะ ลักษณะของ แขนเสื้อก็จะเป็นแบบนี้ สองข้างนะคะทำเหมือนกัน นะคะ เราทำสองข้างเหมือนกันนะ อันนี้ครู ก็เริ่มแถวแรกก็คือถักโซ่7มานะคะ อันนี้เพิ่งแถวแรก ครูก็จะถักให้มันได้ แบบนี้เหมือนกันนะคะ สองข้างนี้ต้องเหมือนกัน โซ่7จำนวนกี่แถวนะคะ ด้านซ้ายเท่าไหร่ ด้านขวาก็ต้องเท่านั้นเนาะ ให้นับจำนวนด้วยนะคะว่าได้กี่ช่อง เพราะเดี๋ยวแขนเราจะไม่เท่ากัน หลังจากที่เราได้โซ่เป็นที่พอใจเราก็ถักลายพัดเล็กปิด นะคะ สองข้างทำเหมือนกันเนาะ หลังจากที่เราถักแขนทั้งสองข้างนะคะ เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการทำตัวเสื้อที่เหลือนะคะ สำหรับตัวเสื้อตามต้นแบบนี้ ครูได้ใช้ลายพัดเล็ก นะคะ ได้ใช้ลายพัดเล็กในการปิดตัวเสื้อ ถ้าใครต้องการที่จะให้ตัวเสื้อมันงุ้มๆเข้านะคะ ก็ให้ใช้จำนวนโซ่ ให้มันมีจำนวนที่ สมมติว่าจำนวนโซ่มันอยู่ที่10นะคะ เราต้องการที่จะให้ลายมันงุ้มเข้านะคะ โดยเป็นลายพัดเล็กเนี่ย เราก็จะใช้จำนวนโซ่อยู่ที่7หรือว่า5นะคะ ประมาณนี้ เวลาเราทำลายพัดเล็กออกมาตามลักษณะของลาย ตัวเสื้อมันก็จะงุ้มเข้านะคะ เหมือนต้นแบบที่ครูใส่หุ่นให้ดูเนาะ จำนวนแถวนี้ก็ตามเราว่าเราต้องการให้ความยาวของ จำนวนตัวเสื้อน่ะแค่ไหนนะคะ ให้วัดที่เราเป็นหลัก ถ้าใครชอบตัวเสื้อที่ยาวนะคะ ก็ให้ถักลงมาตามชอบเลย ฉะนั้นว่าจะเห็นว่าลักษณะของตัวเสื้อในลายนี้นะคะ ก็จะมี3ลายหลักๆ อันแรกก็คือนะคะ ลักษณะของดอกหกเหลี่ยมเราต่อมา เป็นตัวเสื้อนะคะ เป็นคอ แล้วก็เป็นรอบวงแขน ลักษณะของลายที่2ก็จะเป็นลายโซ่ อันนี้ลายที่2นะคะ จะเป็นลายโซ่ แล้วเราก็จะปิดแขนด้วยพัดเล็กนะคะ ตัวเสื้อเราก็จะปิดด้วยพัดเล็ก อันนี้ความยาวตามต้องการ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีทำเสื้อตามต้นแบบนี้เนาะ สำหรับวิธีทำดอกนะคะ วิธีทำดอกกับ ลายพัดเล็กเนี่ยครูจะใส่ลิงก์ไว้ให้เนาะถ้าสมมติว่าเผื่อใครหาไม่เจอนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันวิดีโอถัดไปนะคะ